แถมให้เลยครับในเรื่องของชุดแต่งเขาเปิดตัวแบรนด์ชุดแต่งมาใหม่ด้วยนะครับ ชื่อว่า Carismo ให้คิดง่ายๆว่าเหมือน Honda มี Modulo ทุกรุ่นของ Honda ก็จะมี Modulo ใช่ไหม City HR-V ซี อาร์ วี Accord ใดๆนะครับ วันนี้มาแล้วของ Toyota นะครับ ตัวแบรนด์เนี่ยคือ Carismo แล้วก็จะแยกไปนะครับ เป็น Drift เป็น จี อาร์ นะเป็น Fiat แล้วแต่ styling ของรถโมเดลนั้น แต่ที่ผมจะพามาชมที่เขาเปิดตัวมาเลยเนี่ยของ Yaris Ativ HEV หรือตัว Hybrid มี สอง ตัวนะครับสำหรับชุดแต่ง Carismo คือมี Carismo Drift และ Carismo จี อาร์ ตัว จี อาร์ นี่ชัดเจนนะครับ ถอดตัวรายการแข่งขันนะฮะ Ativ One Make Race เนี่ยเอาชุดแต่งที่เป็นเรื่องของ Aero Part เพิ่มแรงกด Downforce แล้วก็ให้ Aerodynamic มันดีเนี่ยเอามาใส่ในชุดแต่ง ส่วนตัวนี้ตัว Drift นะครับผมเรียกว่าเป็นอีกชุดแต่งหนึ่ง จ่ายเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทได้ สี่ ชิ้น แล้วเขายังมีชุดแต่งแท้แยกย่อยนะครับ พวกป้องกันรอยตรงมือจับประตูหรือตัว กันสาดนะฮะกันน้ำฝน door visor อย่างคันนี้นะครับ คันนี้คือ Yaris Ativ Hybrid รุ่นพรีเมียม ถ้าคุณจ่ายเงินเพิ่ม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือ สองหมื่น ทอน สิบ บาท คุณได้ชุดแต่งชุด Drift เป็นชุดแต่งแท้ของ Toyota เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ กันชนหน้า กันชนหลัง แล้วก็สเกิร์ตข้างอีก สอง ชิ้น หน้าตาแบบนี้เลย ผมตั้งชื่อให้มันสั้นๆนะ คุณดู เหมือนที่เขาสักหน้า หน้ายักษ์ นี่คือชุดแต่ง Yaris Ativ Hybrid ชุดแต่งหน้ายักษ์นี่ฮะ เขาดีไซน์ตัวสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยโค้งขึ้นมา นี่เป็นหน้ายักษ์เสริมเข้ามานะครับ ในหน้าเงาของตัวรุ่นพรีเมียมนะฮะ แล้วก็มีแบรนด์โลโก้ของเขา Carismo ต่อไปตัวนี้ก็จะ เป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นชุดแต่งแท้นะฮะ พอใส่สเกิร์ตหน้าแล้ว สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตที่แปะเข้ามาดูแล้วเนี่ยไม่ได้ห้อยต่ำลงไปเยอะนะครับ เรื่อง ground clearance เวลาปีนพวก speed bumper นะฮะหรือบางคนเรียกเนินดักความเร็วลูกระนาดอะไรต่างๆเนี่ยก็คือถือว่ายังสูงอยู่ แล้วก็ได้เรื่องของความสวยขึ้นมา เวลาโคลนเลอะอะไรต่างๆมันก็บังด้วย ถามว่าอย่างนี้มีผลไหมมันมีผลนะ ที่ลมมันสาดโคลนขึ้นมาตัวนี้มันก็จะบล็อกไว้นะครับ มันบานออกนิดนึงสเกิร์ตเลยเหมือนกระโปรงเลย แล้วก็มีด้านท้ายสเกิร์ตล่างนะครับเนี่ยดีไซน์เหมือนพวกรถซิ่งเลย ยังกับครีบ diffuser นะครับ แล้วก็มีปีกด้านข้าง แถมด้วยตัวนี้ครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ ถ้าซื้อแยก สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ น่าสนใจนะสำหรับคนที่ซื้อรุ่น Ativ Hybrid GR Sport เขามีสปอยเลอร์แบบ ducktail มาให้ติดกาว นะจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ มันแข็งแรงนะ เพราะว่ามันต้องเจาะรูแล้วก็ยึดน็อต มีกาวด้วยครับที่ฐานเนี่ยติดกาวรอบแต่ยังไงก็ต้อง เจาะรูแล้วก็เอาสกรูขันไว้นะครับให้มันแน่น นะแล้วดีไซน์แบบปีกงุ้มลงแบบนี้เป็นสไตล์แรลลี่แบบใหม่เลย ตัวนี้เป็นสีเทา เห็นว่าทำเป็นสีดำก็ได้ เออ นะถ้าคุณซื้อรุ่น GR Sport แล้วคุณแกะตัวสปอยเลอร์ ducktail ออก ขัดกาวให้เรียบร้อยแล้วติดแบบนี้ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่มี สอง ดีไซน์ด้วยนะครับ ของรุ่น Drift แล้วก็ของรุ่น GR เดี๋ยวผมจะพาไปดู สวยดี ถ้าคุณซื้อ Key Color เป็นสีแดง คุณก็ทำฐานเป็นสีแดง นี่ฮะ เพราะว่าไอตัวชายล่างเนี่ยสวยละนะครับ ชิ้นนี้นี่เฟี้ยวเข้าไปใหญ่นะฮะเป็นชุดแต่งแท้จากทาง Toyota ครับ แล้วก็ยังมีเล็กๆ น้อยๆเนี่ยพวกนี้ที่ผมบอกกันรอยตรงนี้ซื้อติดเพิ่มได้ ไม่รวมอยู่ในเซ็ตหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ก็ซื้อติดเพิ่มได้ครับ อันนี้ก็สำคัญ อันนี้สำคัญเวลารถกระจกนะฮะช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยไม่ให้มันหยดลงไปที่พวกสวิตช์คุมแผงประตูนะครับ ไม่ให้ไฟช็อต อันนี้ก็เป็นชุดแต่งแท้ของ Toyota นะครับ ราคาก็ไม่เท่าไหร่ลองศึกษาดู แล้วคันนี้มายังไง คันนี้เป็น Yaris Ativ ตัว ไอ ซี อี นะครับ เครื่อง Eco Car หนึ่งจุดสอง ลิตรนะเป็นตัวน้ำมัน แต่แถมให้ครับ เพราะว่ามันสามารถเอาชุดแต่งตัวนี้ไป mix ได้ วันนี้เขาเปิดตัวชุดแต่ง GR สำหรับ Yaris Ativ รุ่นน้ำมันนะครับ นี่คือ Yaris ตัวปกติที่เปิดตัวไปเป็นปีแล้วนะครับ คนใช้อยู่เยอะมากขายเป็นแสนคัน คุณสามารถซื้อชุดแต่ง GR ใส่ได้แล้วนะครับนะฮะถ้าซื้อทั้งคันเนี่ย สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ แต่ถ้าแยกชิ้นก็ได้เช่นกัน ที่ต้องบอกว่าแยกชิ้นได้ เพราะว่าเผื่อคุณซื้ออรุ่น Yaris Ativ Hybrid มันมีรุ่น GR Sport แล้ว หน้ามันได้แล้ว แต่คุณอยากได้wing หลังของตัวนี้แต่ที่จะพาชมเนี่ยคือคุณใช้ Yaris Ativ รุ่นไหนก็ได้ สามารถซื้อใส่ได้นะครับ นี่คือกันชนหน้าแล้วก็ครอบเข้าไปเลยนะครับนะฮะแล้วก็จะมีลิ้นตัวนี้เป็นเหมือนลิ้นซิ่งที่เขาแต่งกัน แต่ชิ้นนี้นี่ใหญ่มากเพราะว่าต้องครอบตัว front bumper เข้าไปทั้งชิ้นเลย แล้วก็มีโลโก้ GR แล้วพอความเป็น GR เนี่ยตัวนี้จะไม่ใช่สวย styling อย่างเดียวเหมือนตัว Carismo แล้ว ถ้าเป็นชุดแต่ง GR จะมีผลกับเรื่องการขับขี่ด้วย อย่างลิ้นตัวเนี้ยที่ทำเป็น สอง ชั้นนะครับ แยกออกก็คือเพื่อแหวกอากาศออกด้านข้าง ชิ้นหน้าอย่างเดียวเนี่ยเขาขายอยู่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ด้านข้างคู่ละ เจ็ดพันเก้าร้อย นะก็จะมีเรื่องของการรีดอากาศแล้วก็ติดตั้งโลโก้ GR มาให้เพื่อความสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็คือสปอร์ตนะครับ แล้วก็ สอง ชิ้นเนี่ยก็คือรีดอากาศนะแล้วก็ด้านท้ายนี่ครับ นี่ไฮไลท์เลยนะฮะกันชนท้ายราคา เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ ก็คือมีชิ้นที่เป็น Vortex นะครอบมาถึงนี่เลย ใครใช้ Ativ อยู่ซื้อใส่ได้นะครับ มันจะ สร้างในเรื่องของ กระแสอากาศรีดวนออกไปนะครับ แต่เรื่องของ Aerodynamic สำคัญคือชิ้นนี้โอ้ตั้งแต่ Toyota Motor ประเทศไทยทำชุดแต่งมา ชิ้นนี้แหละ เหมือนพวกชุดแต่ง part แท้ เจ ดี เอ็ม ราคาแพงเลยครับนะคือสปอยเลอร์ท้ายขายแยกชิ้นนะครับ ทั้งชุดเนี่ย เจ็ดพัน บาท ซื้อใส่ได้เลยครับ โอ้โห แล้วก็ถ้าคุณซื้อ Ativ Hybrid รุ่น GR Sport เขามีสปอยเลอร์ติดตั้งมานะเป็น ducktail ติดกาว แกะออกใส่ตัวนี้ก็ได้ นะจ่ายเพิ่ม เจ็ดพัน นี่ฮะ มีขาเหล็กมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยึดสกรูไปแต่มันต้องเจาะนะ เจาะแล้วเขาก็จะ ทา พวกซิลิโคนจาระบีกันสนิมนะครับ ก่อนจะติดตั้งเข้าไป แล้วจะเห็นว่ามันบางเหมือน ปีกหลังของรถแรลลี่ เหมือน GR Yaris ตัว ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับ เนี่ยฮะดูความหนาของมัน ด้านหน้ามันจะหนา แล้วมันจะเรียวตรงปลาย แล้วก็ มีการงัดลงเพื่อสร้างในเรื่องของ downforce ชิ้นนี้นะครับมีผลต่อการขับขี่นะครับทำให้รถขับมีเสถียรภาพยิ่งขึ้นนะมีโลโก้ จี อาร์ ด้วย เฮ้ยตัวนี้เจ๋ง ทำออกมาสวยครับ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว เขาบอกแล้วว่าเอาไป test มาแล้ว หลังจากนั้นค่อยมาเกลาให้มันสวยงามนะครับ คือ ดึงดีไซน์จาก รายการแข่ง One Make Race เอามาใช้ ถ้าซื้อทั้งแพ็คก็ สองหมื่นแปดพัน นะฮะ ซื้อแยกชิ้นก็ได้เช่นกันเขามีขาย และชิ้นนี้ติดตั้งได้กับ Yaris Ativ ทุกรุ่นทั้งเครื่องน้ำมัน ไอ ซี อี หนึ่งจุดสอง ลิตร และตัว เอช อี วี แต่แจ้งว่าต้องยึดน็อต แต่ขาฐานอะไรทำมาโอเคครับ แล้วก็แจ้งว่ารถคุณเป็นสีอะไร ฐานเนี่ยจะต้องทำเป็นสีนั้น ฐานตัวนี้ นี่ฮะ แถมให้วันนี้เปิดตัวชุดแต่งชิ้นนี้สวยเลยนะครับ